ค่ำแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องจ้า ค่ำแล้ว ผมทรงผมยากแต่ทรงผมอีหล่าอยู่นี่ละ อีแม่แฮงรกหญ้า ผมมือก็ดำๆเด้อค่ะ มีแต่ดินเด้อค่ะ อย่าว่ากันเด้อค่ะ คนสวนก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่คนออฟฟิศนะคะ คนสวนนะคะ นะคะ สวยไหมคะ วันนี้ก็สวยคนละแบบนะคะ วันนี้มาสวย ผมคนละสวยคนละแบบจ้า สวยจ้า ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มืออีแม่ก็ดำดำ ดกหญ้าถอนหญ้า มืออีแม่ดกหญ้าถอนหญ้ายังไม่ได้ล้างเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงตีนถุงมือหรอกค่ะ ธรรมชาติจ้า ใครจะว่ายังไงก็สุดแล้วแต่เด้อจ้าเด้อ ข่อยคนจกมกจกมกจังซี่ละจ้ะ ทรงลากไส้ สวยนะคะ ทรงลากไส้นะคะ ลมพัดมาก็สวยนะคะ ค่ำแล้วหนูจะรีบถ่ายรีบนอนแล้วนะ โอเคนะ โอ้ย มัดไปจังซี่ละ ผมก็ได้จุกนี่ก็มัดไว้ก่อน มันยาวโพดพี่น้อง มันยาวหลาย ธรรมชาติ ธรรมชาติของผมผู้เฒ่าค่ะ ไม่หวีผมสักทีเลยเนาะ หวีผมจัดผมทรงใหม่ จัดผมใหม่ จัดผมใหม่ จัดทรงใหม่จ้า จัดทรงสวยๆนะจ้า จัดทรงหนูสวยๆ ผมหนูสวยนะคะ นะคะ ผมหนูก็เริ่มจะสวยขึ้นแล้วนะคะ คนละสีนะคะ ธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ย้อม ไม่ได้อะไรนะคะ นะคะ นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ แก่ ผมคนแก่ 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 บางๆ ไม่สวยเท่าไหร่ เท่าไหร่ในหัวใจเธอ สวยแค่นี้ก็พอแล้วจ้า ไอ้ลมโชยมา ผมกระจุยกระจาย แด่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  ผมพ้นผ่านมา ผมข่อยก็เลยตกทรงพี่น้องจ้า โอ้ย ลมพัดก็เลยตกทรงเนาะ เออ ผมสวยๆก็ตกทรงหมดนะลูกเนาะ ใหม่ เอาใหม่ ผมหนูสวยจ้า ผมหนูสวย ผมหนูย้อมใหม่ๆสวย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ผมหนูสวยไหมคะ สวยไหมคะ ผมหนูสวยไหมคะ หนูชื่อข้าวโพดนะคะ หนูชื่อข้าวโพดนะคะ ผมสวยนะคะ ข้าวโพดจ้า ข้าวโพด หนูชื่อข้าวโพดจ้า โอเคจ้า สวยจ้า ใหม่ เอาใหม่ ผมหนูสวยจ้า ผมหนูสวย ผมหนูย้อมใหม่ๆสวย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ผมหนูสวยไหมคะ สวยไหมคะ ผมหนูสวยไหมคะ หนูชื่อข้าวโพดนะคะ หนูชื่อข้าวโพดนะคะ ผมสวยนะคะ ข้าวโพดจ้า ข้าวโพด หนูชื่อข้าวโพดจ้า โอเคจ้า สวยจ้า วันนี้ไม่รู้จะเอาทรงไหนนะลูกเนาะ ผมมัดไว้แล้วก็ปล่อยนะลูกนะ มือแม่ก็ดำๆ ถอนหญ้าถอนโยน ถอนหญ้าถอนโคน อย่าถือสาแม่เด้อ มือดำก็ช่างแม่เด้อ แม่จะทำผมสวยๆให้เด้อ ผมหนูสวยจังเลย ค่ะ